ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนโนนโพธิ์ศรีวิทยาคม ยินดีต้อนรับท่านประธานและคณะด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนโนนโพธิ์ศรีวิทยาคม มีที่ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งหมู่หนึ่ง ตำบลบ้านโนน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีผู้อำนวยการชื่อ นายกลธร เหล่ากุณฑา เป็นผู้บริหารสถานศึกษา มีนักศึกษาวิชาทหารในสังกัดของโรงเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบสอง นาย มีสถานศึกษาวิชาทหารส่งนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมการฝึกจำนวน ยี่สิบสาม สถานศึกษา ประกอบด้วยรายละเอียดตามภาพฉาย มีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ภายในศูนย์ฝึกย่อยรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบเก้า นาย ดังนี้ ชั้นปีที่หนึ่งจำนวน สองร้อยสิบสาม นาย ชั้นปีที่สองจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นาย ชั้นปีที่สามจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาย ดำเนินการฝึกโดยชุดครูฝึกที่สาม มีกำลังพล สิบสอง นาย โดยมีพันตรีรักจริงคำนนอิงเป็นหัวหน้าชุดครูฝึก การดำเนินการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มีวัตถุประสงค์ในการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการฝึก สอง ประการ คือ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารที่ผ่านการฝึกเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ และ สอง เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้มีจิตสาธารณะ พร้อมช่วยเหลือสังคมเป็นเยาวชนพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ ตามคุณลักษณะ แปด ประการของรอดอนิวเจน กิจกรรมก่อนการฝึก หนึ่ง ทำพิธีเปิดการฝึกเมื่อวันที่ สอง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพันเอกยุทธนามหาวัน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธาน กิจกรรมสำคัญได้แก่ ประดับเครื่องหมายให้กับนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา มอบเครื่องแบบเครื่องแต่งกายกับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง ไหว้ครูเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนการฝึก สอง พันเอกยุทธนามหาวัน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม การประชุมชี้แจงแผนการปฏิบัติให้กับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ทหารสถานศึกษาได้ทราบถึงนโยบายและแผนการฝึกต่างๆ การปฐมนิเทศผู้ปกครองโดยชุดฝึก เพื่อทราบนโยบายการฝึกและสิทธิต่างๆ ที่นักศึกษาวิชาทหารจะได้รับ พิธีซาบซึ้งพระคุณแม่ โดยมีดอกเตอร์จริญญาภรณ์ ศรีจันดารี เป็นประธาน และได้นิมนต์พระคุณเจ้าแสดงพระธรรมในหัวข้อ พระคุณของแม่
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
กิจกรรมก่อนการฝึกประจำวัน เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้มีความพร้อมก่อนการฝึก ประกอบด้วย การเคารพธงชาติของนักศึกษาวิชาทหาร การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี การไหว้พระสวดมนต์ การกล่าวคำปฏิญาณตนของนักศึกษาวิชาทหาร การแสดงความเคารพระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง การตรวจเครื่องแต่งกายตามโครงการสมาร์ทรอดอ เป็นต้น การดำเนินการฝึกประจำวัน เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหาร เป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ ได้แก่ การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่ามือเปล่า การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่าอาวุธ
เราเหล่านักศึกษาวิชาทหาร ตรง
การฝึกแถวชิดของนักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปี
รักษาดินแดน ฝึกฝน
การฝึกหมู่ปืนเล็กทางยุทธวิธีของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สาม การฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง การฝึกสอนวิชาแผนที่เข็มทิศ การติดต่อสื่อสาร เป็นต้น การฝึกสอนวิชาทั่วไปในรูปแบบ Active Learning ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาวิชาทหารมีส่วนร่วมในการศึกษาค้นคว้า แสดงความคิดเห็นในการเรียนการสอน ประกอบด้วยวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ศาสตร์พระราชา พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย บทบาททหารกับความมั่นคงของชาติ การฝึกการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยาเสพติดและการจราจร ศาสนากับการดำรงชีวิต สถาบันพลังจิตตานุภาพ ดำเนินการฝึกเพื่อผลิตให้นักศึกษาวิชาทหาร เป็นพลเมืองดีของสังคม เป็นผู้มีจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณะเพื่อประโยชน์ และสังคมส่วนรวม มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตามนโยบายของกองทัพบกและหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ได้แก่ โครงการรด.จิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โครงการบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ โครงการนักศึกษาวิชาทหาร จิตอาสาพระราชทาน โครงการคุณธรรมและจริยธรรม โดยมีสถาบันพลังจิตตานุภาพ โครงการรด.ไซเบอร์ รด.เน็ตเวิร์ก รด.ต้นแบบนวัตกรรม ศิลปะแม่ไม้มวยไทย โครงการรด.รักโลก โครงการเข้าคิว กิจกรรมแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ มาตรการรักษาความปลอดภัยในห้วงการฝึก ประกอบด้วย การจัดรถพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโนน ให้การบริการ และการรักษาพยาบาลเบื้องต้นตลอดห้วงการฝึก การติดตั้งธงสีและปรอทวัดอุณหภูมิในระหว่างการฝึก เพื่อตรวจสอบวัดอุณหภูมิในห้วงการฝึกเพื่อป้องกันโรคลมร้อน การแต่งตั้งนายทหารนิรภัย ควบคุมการฝึกและการยิงปืนด้วยกระสุนจริง เป็นต้น และเพื่อให้ได้มาตรฐานในการฝึก ตามมาตรฐานที่กองทัพบกและหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกำหนด พันเอกฉัตร แต๋แดงเพชร ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้แต่งตั้งให้คณะกรรมการ มาทำการตรวจสอบผลการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารในวันสุดท้ายของการฝึก น น้ำหนึ่งใจเดียว กลมเกลียวสามัคคี ศ ศึกษาดี มีความรู้ คู่คุณธรรม ท ทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน